สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมอยู่ทาง YouTube นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผม Memorandum นะครับ แล้วก็เกม Diablo 3 นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเป็น Witch Doctor นะครับ ซึ่งบิวเนี่ยผมเป็นได้ไปเจอมานะครับบิวนี้รู้สึกว่าจะเป็นบิวของ minion นะครับ หรือว่าเป็นบิวของสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเอง ซึ่งที่ผมได้ลองเล่นมานะครับสักพักใหญ่นะก็ เป็นสายที่มี damage นะครับสูงมากๆนะฮะซึ่ง minion ของผมตัวหนึ่งเนี่ยมันตบทีละ 16,000 นะฮะ 16,000 M นะฮะก็ประมาณ 16,000 ล้านนะฮะโหเป็นอะไรที่แรงมากนะครับ แล้ววันนี้นะครับ เราจะมาเล่น Witch Doctor นะฮะ แล้วก็ไปลง Grift นะครับ ชั้น 60 กันนั่นเอง พร้อมแล้วก็ จัดเลยครับ ซึ่งตอนแรกนะครับที่ผมเล่น Witch Doctor นะครับ ไม่ใช่สายนี้นะ เป็นสายWar of Death นะครับ ซึ่ง War of Death แล้วก็จะเป็นใส่จะใส่หมวก Mimic นะครับ ซึ่ง เจ้าหมวก Mimic เนี่ย มันจะทำให้เราแยกร่างตัวเองออกมาได้อีก 2 ร่างนั่นเองนะฮะ แล้วก็ระดม skill ใส่มอน ซึ่งสายนั้นก็ถือว่าดีนะ ถือว่าโหดมาก แต่ว่า เราจะมาลองเปลี่ยนสายใหม่กันนะฮะ ผมขอเรียกลูกน้องแป๊บหนึ่ง เราก็จะไปลุยกันนะฮะ อันนี้เป็น Grift ชั้น 60 นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าความโหดนี่ หินมาก โอ้ยลืมเปลี่ยน skill อะ ไม่เป็นไรอะ โอเคครับ จะเห็นว่าลูกน้องผมมันตบแรงมากนะฮะ อันนี้คือมอนชั้น 60 นะครับ ตายไวมากนะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เจอพวก elite นะฮะ เอาเจอแล้วอุ๊ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ซึ่งตัวผมนะครับก็ต้องบอกเลยว่าออกของกันมาพอสมควรนะ จะเห็นว่าเลือดผมนี่แทบจะลดได้นิดนึงเอง เพราะว่าเนื่องจากใช้ combo กับสัตว์เลี้ยงที่ดูดเลือดให้เราด้วยนะครับ แล้ว skill คลิกขวาผมเนี่ยเอามาผิดนะฮะ ที่จริงผมต้องเอา อีก skill หนึ่งมานะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมใช้ Glyph of the Dead ซึ่งไม่ได้ใช้เท่าไหร่ จะเห็นว่ามอนที่ minion ของผมนะครับที่ตบแรงๆเนี่ยก็คือเจ้า minion ตัวนี้ครับ3ตัวนี้นะ3ตัวที่เป็นตัว golem เนี่ย มันข่วนแรงมากครับ แต่หมานี่คือเอามากันตายให้ผมเฉยๆนะ เพราะว่าหมานี่ดูดเลือดให้ผมได้ โอเคเราจะวิ่งผ่านไปนะเรายังไม่เจอจุดที่น่าสนใจเท่าไหร่ โอเค โอ้โอ้ จะตายไหมเนี่ย โอ้ยขอออกหน่อย โอเคฮะ minion ผมอยู่ไหน โอเค minion ผมตีอยู่นะตอนนี้ผมจะรวบมอนให้นะโดยใช้บิรันยานะฮะใช้ rune บิรันยาโดนะฮะ ก็จะทำให้รวบมอนนะครับเป็นหมู่นะครับแล้วรวมกับ rune ที่ผมใช้กับ golem ก็คือ rune ที่ทำให้ golem มันตีกระจายนั่นเองนะฮะ แรงมากครับ เนี่ย ตัวสีทองตายไวมาก เราจะวิ่งไปเรื่อยๆฮะ ที่จริงแล้วเราจะเน้นเก็บเฉพาะ elite นะครับจะเห็นว่าเวลาของผมนี่ก็ นะเหลืออยู่อีก12นาทีนะซึ่งผมจะครึ่งหลอดแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ <laughs> ยังไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น บวกเอา skill มาผิดด้วย ตามนั้นนะตีแรงมากนะฮะ ซึ่งตอนแรกก่อนที่จะมาเล่นบิวนี้นะครับก็ไม่คิดว่า Witch Doc นะครับจะ บิวสัตว์แล้วตีแรงขนาดนี้นะเพราะว่า อีกสายหนึ่งที่ผมเล่นอยู่ก็เป็นเล่นสายลูกดอกพิษนะครับแต่ว่า สายนั้นนี่ของยังไม่ครบนะ ต้องบอกเลยว่าสายนั้นนี่ก็ไม่เคยได้เอาออกมาเล่นสักทีหนึ่งนะ หาของยังไม่ได้สักที แต่ถือว่าดีนะสำหรับ Witch Doc สายนี้นะเป็นสายที่ควรค่าแก่การเล่นมากนะสำหรับคนที่ชอบสายแบบ minion นะ ตีแรงๆนะครับ แล้วก็มี minion เยอะๆนะ แนะนำสายนี้นะครับ เพราะว่าเล่นง่ายเล่นง่ายเล่นง่ายกว่าอีกสายหนึ่งนะครับสายนี้นี่แค่ ใช้ Wall of Death นะครับ damage ของ minion ก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วนะฮะ จะเห็นได้ว่าตัวทองตายไวมากนะโอ้โห สุดยอด ขอแค่ golem ของผมได้ตีตัวทองนะ <laughs> นี่ตายไวมาก โอเคครับเรามาตัวฟ้ากันบ้างรวบให้แล้วรวบให้แล้วตีสิครับ เห็นเลือดไหมฮะ นี่ชั้น60นะครับโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมาก แล้วทางเราไปทางไหนล่ะ เราขึ้นข้างบนแล้วกันนะฮะ ตรงนี้นี่ ชั้น60นี่สำหรับผมนะ ที่เคยเอามาลงก็จะเป็น Crusader นะครับซึ่ง Crusader มันรับประกันความถึกอยู่แล้วนะครับผมก็ไม่ค่อยจะซีเรียสอะไรมากแต่อันนี้เป็น Witch Doctor นะฮะ Witch Doctor ที่ ใส่ปลอกแขนเจ้านี่มานะฮะ แล้วก็บวกกับ skill Soul Harvest นะครับก็จะทำให้ตัวเองนะถึกมาก และยิ่งบวกกับมีดอันนี้นะครับจะทำให้ Soul Harvest นะครับ stack ขึ้นมา10 stack นะครับจากเดิม5 stack นะฮะ เมื่อเก็บ stack ครบ10 stack นะครับเจ้าปลอกแขนอันนี้นะฮะก็จะทำการลด damage ให้เรานะครับ stack ละ 6% ซึ่งบอกเลยว่า 6% นี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ 60% นะที่ลดไปนะ damage ที่เราได้รับถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับ การที่จะเอามา ยืนนะครับใน G-Lift ชั้นสูงๆเนี่ย ตัวทองอยู่ตรงนี้โอ้ ผมติดอะไรเนี่ย โอเค นี่ฮะ ตัวทอง ต้องใช้บิรันย่าครับ รวบให้มันเนี่ย ตีครับ โอ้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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ตายพอดีเลย โอเค ผมเปิดเสาก่อน เสาเมื่อสักครู่นะครับ ก็จะเป็นเสา buff damage นะครับ ทำให้ damage เรา คูณ3หรือเปล่า คูณ3หรือคูณ2หรือคูณ4นี่ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่จะแรงขึ้นมามากๆเลยนะฮะ สังเกตได้จาก เลือดมอน เมื่อกี้มีคีย์ขึ้นมา 20,000 ที่จริงเราก็บอกว่าเราจะไม่สนใจมอนนะ <laughs> แต่เราก็แวะตีตลอดเลย <laughs> โอเคไปกันต่อดีกว่า บอกเลยนะว่าวิ่งช้ามากนะครับ <laughs> เอา skill มาผิด โอเคครับ เราเจอทางไปต่อแล้วครับ น่าจะเจอมอนฟ้าฟ้าทองทองเยอะอยู่ มันเคลียร์ง่ายครับ ผมก็ชอบ นี่ไง ตัวสีทองอยู่ข้างใน โอ้ โอเค รวบไว้ครับ รวบไว้ ตีมัน ตีมัน damage ขึ้นมานี่แบบ โอ้โห สุดยอดมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ Guardian Rift นะครับ จะได้รู้กันว่าแรงแค่ไหนนะ อันนี้มันอาจจะมีมอนหลายตัวไปหน่อย อาจจะแบบ มอนมันไม่ค่อยฉลาดนะ เพราะว่าเราสั่งมันไม่ได้นะ มันก็จะเดินตีไปเรื่อยฮะ แต่ผมบอกเลยว่าบิวนี้นี่ควรค่าแก่การเล่นมากนะ เราจะรวบมอนให้ แล้วก็ให้มินเนี่ยนของเราวิ่งมาตีนะ ก็จะ โอ้โห ตายเป็นหมู่เลย ตัวนี้แตกกันรัวๆ อันนี้เป็นเสาสายฟ้านะครับ เราวิ่งเลยดีกว่า นี่ตัวสีฟ้าอยู่ตรงนี้ เข้ามาตีตรงนี้หน่อย โอเค เราลากมันเข้ามา Guardian Rift จะมาแล้วนะครับ ไม่ใช่จะมาแล้ว เอาเลย มาดูลูกน้องผมตี ลูกน้องผมตี ตีมันลูกมินเนี่ยน อุ้ย เจ็บเหมือนกัน แต่มา skill มาผิดด้วย โอ้ยโอ้ยต้องหลบหลังมินเนี่ยนนะ ต้องใช้ยุทธการ <laughs> หลบหลังมินเนี่ยน แล้วก็วิ่งไป Soul Harvest ขอกัน damage ไว้ก่อนนะฮะ ความดีงามของมินเนี่ยน สุดยอดครับ ก็ สิ้นสุดกันไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ชั้น 60 นะครับกับ Witch Doctor นะบิว Helltooth นะครับ Helltooth แต่ว่าเราเล่นสาย minion นะก็ ใช้ความถึกจาก มีดอันนี้นะครับSacred Harvester นะแล้วก็เป็นบล็อกแขนนะครับ ลาคุมบ้านะครับ combo กันได้ดีมากนะฮะเพราะว่าเราจะเก็บ Soul Harvest นะครับได้ถึง 10 stack นะแล้วก็ใช้เจ้านี่นะครับเพื่อทำให้เรากัน damage ได้สูงขึ้นนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปนะครับหวังว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบนะครับก็กดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ